สวัสดีจ้า มาอัปเดตผักไอ้ก้านจ่องหรือว่าผักพายให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ ยังบ่ได้เอาเข้าบ้านเด้อ ยังอยู่ในตู้อยู่จ้ะ ใหญ่ขึ้นหลายแล้ว ใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อโลด แต่ว่าต้องคอยมาเบิ่งว่าน้ำเขาแห้งบ่ ต้องคอยเติมน้ำเด้อจ้ะ พี่น้อยมาเติมน้ำให้เขานี่ เติมน้ำแล้วก็เอาน้ำหดตรงยอดเขานำ เอาน้ำหยอดเนาะ น้ำมันบ่แม่นน้ำธรรมดาเด้อ น้ำฝนเด้อจ้ะ น้ำจากอันในถังพุ่น ถังดำๆอยู่ข้างนอกพุ่น สำหรับเก็บน้ำฝน มาไว้หดผัก เห็นบ่ เป็นใบแล้วเด้ ก้านจ่องอยู่เด้จ้ะ โอ้ย ความภาคภูมิใจ ปลูกผักก้านจ่องไทย เดี๋ยวให้มันหนาวๆอีกจักหน่อยก่อนเด้อจิเอาเข้าบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าบ่อยากเสี่ยงเนาะ นี่ก็จะเป็นบักพริก ที่ซื้อมาแล้วจ้ะ ที่ลงคลิปไปนั่นแหละ เอาไปกินแล้วจ้ะ สี่ห้าเม็ด อันแดงๆนี่ โอ้ย บ่เผ็ดจักหน่อย สีสวยเป็นตาเผ็ดนะ บ่เผ็ดจ้ะ บ่เผ็ดซะเลย เป็นบักพริกหวานไปเลย นี่บักเขือที่พี่น้อยปลูกล่ะ พี่น้อยเก็บมานี่ เอาไว้แต่ปลูกปีหน้า เขือเชอรี่ หวานจ้ะบักเขือนี่ หวาน แซ่บ อันนี้ผักไอ้อีตู ผักอีตูนี่ได้เมล็ดพันธุ์หลายแล้วจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าจั่งจิลง อันนี้ก็จะอยู่ในตู้นี่แหละ บ่เอาเข้าบ้านดอก ปีหน้าจั่งค่อยปลูก เพราะว่าเอาเมล็ดเขาไว้อยู่เนาะ อัปเดตพืชผัก พริกกะยังเขียวอยู่พุ่น ให้มันแก่จักหน่อยเดี๋ยวจะเก็บไปป่นแล้วจ้ะ ได้อยู่ดอกจักป่นหนึ่ง อันนี้ก็คือกันจ้ะ มันยังอ่อนอยู่ ต้องให้มันแก่จักหน่อย บ่ดกหรอกจ้ะ แต่ก็พอได้กินเนาะ ปลูกผักกันงามอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ค่อยติดหน่วย เม็ดหลาย เห็นอันผู้อื่นเขาปลูกนะ คือติดหน่วยดกแท้ ของเจ้าของปลูกคือติดหน่วยหน่อยๆนึง ส่วนมากสิได้เบิ่งแต่ใบมัน ต้องไปหาผักที่แบบกินใบมาปลูก กันผักที่แบบว่ากินหน่วยกินผลบ่ได้กินเด้อจ้ะ เม็ดหลาย เนี่ย นี่ก็คือพืชผักที่อยู่ในตู้ มะเขือ ผักปลัง ผักปลังนี่อันเอากิ่งมันมามันอันเพาะชำเนี่ยกำลังติดจ้ะกำลังแตก แตกยอดออก สองกระถางนี่ก็จะเอาเข้าบ้าน ผักปลังแล้วก็ผักไอ้ ฟักแมวนั่นก็คือฟักแมว ก็จะเอาเข้าบ้าน ตอนนี้อากาศมันยังบ่บ่บ่ค่อยหนาวปานใด แล้วก็ในตู้ก็ มันบ่มีลมโกกลมพัดลมเพให้มันหักเนาะ อยู่ได้อยู่จ้ะ อุณหภูมิมันยังโอเคอยู่ เอาไว้นี่ก่อน ผักกระถินก็พอเก็บแล้วล่ะพุ่นยอดกำลังงามเลย พอเก็บไปกินแล้วล่ะ รอให้บักพริกอัน นั่นมันแก่ก่อนเก็บไปป่น ไปป่นแล้วก็จะได้เก็บยอดกระถินไปพร้อมเลยเนาะ พุ่นกำลังงามเลยพุ่น ยอดอวบๆเลยจ้ะ บักกระถินริมรั้วเนี่ยพุ่นน่ะหลายอยู่เด้กระถินพี่น้อย บักยี่สิบสามสิบต้นพุ่นเด้ คักบ่ ข้างนอกก็งามอยู่พุ่นคันเก็บเก็บก็จะได้อยู่ดอก กิมป่นเนาะจ้ะเนาะ พุ่นมักสุดก็พุ่นละกันจองพุ่นละ <laughs> รักที่สุดเลยนะ คันรอดหนาวนี่ก็สิฉลอง ฉลองบอกอย่างใหญ่พุ่นล่ะฉลองบอกการจองรอดหนาวเนาะจ้ะเนาะ รุ่นปีหน้า นี่แหละจ้ะอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะ ไปพ้อกันคลิปหน้าจ้า เลิฟๆทุกคนเด้อจ้ะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อบัดดีจ้า